มาพี่น้อง วันนี้จะพาเบิ่งผักกระโดนครับ อยู่ข้างทางรถไฟครับผม ปีใดมาเก็บก็ได้คือเก่าครับ มายามใดก็ได้คือเก่าครับพี่น้อง พุ้นนะ เบิ่งทีละ ผักกระโดนงามๆ เลย นี่แหละครับ ของที่มันเกิดเองตามธรรมชาติครับ เฮาบ่จำเป็นต้องไปหาซื้อเขาดอก อันไหนที่มันกินได้เฮาก็เก็บไปกินครับผม นี่ละ แตกขึ้นใหม่ๆ ครับ ถืกฝนครับ สงสัยมีคนมาตัดไว้ครับนี่ ผักกระโดนนี่กินกับป่นกับลาบ แซ่บๆ เลยพี่น้อง โดยเฉพาะพวกกับลาบเนี่ย ลาบปลาดุกนี่ อู้ เข้ากันยัง เข้ากัน ผักที่เฮาซื้อกินซุมื้อนี่ นำตลาดนี่ เฮาบ่ฮู้ว่าเขาใส่ยาใส่หยังมาแหน่ เฮาบ่ฮู้ครับ แต่ว่าที่รู้ๆ นี่ ผักที่มันเกิดเองตามธรรมชาตินำข้างฮั้วนี่ นี่แหละคือปลอดสารพิษแท้แน่นอน 100% ครับผม นี่แหละ กินกับป่นกับแจ่วกับลาบกับก้อย สุดยอดแล้วครับ นี่คือผักกระโดนนะครับ ไป เอาชิมให้เบิ่งแซ่บๆ ก่อน บางคนคิดว่ากินบ่ได้นะครับ เทวดาเพิ่นล้างให้แล้ว นี่สิออกฝาดๆ นั่นเองครับพี่น้อง เนี่ย กินกับลาบกับป่นกับแจ่วแซ่บ